น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ใฝ่เรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะคะ กับครูลี่ภาษาไทย สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาทบทวนความรู้นะคะ กับชนิดของคำอีกหนึ่งชนิด ซึ่งเป็นชนิดสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือคำอุทานนั่นเองค่ะ ซึ่งนักเรียนนะคะก็เคยได้เรียนคำอุทานกันมาแล้วถูกไหมคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าคำอุทานนะคะคือคำอะไร และมีด้วยกันทั้งหมดกี่ชนิด ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ ไปทบทวนความรู้พร้อมๆกัน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของคำอุทานกัน คำอุทานคืออะไร คำถามนี้นะคะจะเป็นคำถามแรกๆที่เราจะได้ยินกันในทุกครั้งที่เราเรียนด้วยกันเลยนะคะแต่เด็กอย่าเพิ่งเบื่อครูนะคะ อุทานแปลว่าเสียงที่เปล่งออกมา ฉะนั้นนะคะ อุทานก็เลยหมายถึงคำที่เราใช้แสดงอารมณ์หรือความรู้สึกของผู้พูดนั่นเอง ซึ่งคำอุทานนะคะนักเรียนมีทั้งหมด2ชนิดด้วยกัน ชนิดแรกนะคะก็คือคำอุทานบอกอาการ เช่น โอ้ย วาย อุ๊ย ชโย แบบที่2นะคะก็คือคำอุทานเสริมบท เช่น หนังสือหนังหา พยาบงพยาบาล เราไปดูตัวอย่างพร้อมกันนะคะ คำอุทานชนิดแรกค่ะ คือคำอุทานบอกอาการ มันก็คือคำพูดที่เราใช้แสดงความรู้สึกต่างๆของผู้พูดนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ดีใจ เสียใจ ตกใจ แปลกใจ สงสัย สงสาร เจ็บปวด หรือว่าโกรธก็ตาม เรามาลองดูตัวอย่างไปพร้อมกันนะคะ คำแรกค่ะคือคำว่าชโย ชโยเราจะพูดออกมาตอนไหนคะ เราก็จะพูดออกมาตอนที่เราอยู่ในอาการดีใจเนาะ ตัวอย่างเหตุการณ์ สมมตินะคะนักเรียนคืนนี้เนี่ยครูเชียร์แมนยู แล้วคืนนี้แมนยูมีแข่ง แล้วก็สามารถเอาชนะไปได้2-0ครูก็ต้องดีใจถูกต้องไหมคะ ครูก็จะบอกว่าชโย เราชนะแล้วแบบนี้ใช่ไหมคะ คือคำอุทานที่แสดงอารมณ์ดีใจ ไปลองดูตัวอย่างถัดไปเลยนะคะ โอ้โห คำนี้นะคะคือคำอุทานที่เปล่งออกมาเมื่อเรารู้สึกประหลาดใจ ตัวอย่างเหตุการณ์นะคะ สมมุติว่าครูตื่นมาตอนเช้านะคะนักเรียน ครูก็เดินไปที่ห้องน้ำบังเอิญตรงหน้าห้องน้ำบ้านครูเนี่ยมันมีกระจกบานใหญ่อยู่ ครูก็เลยเอาหน้าของครูนะคะ ไปส่องในกระจก แล้วครูก็พูดขึ้นมาว่า โอ้โห ใครกันเนี่ยทำไมสวยจังเลย อันนี้ก็คือคำอุทานที่แสดงอาการประหลาดใจนั่นเอง เอ๊ะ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 คงมีนักเรียนบางคนใช่ไหมคะที่กำลังรู้สึกท้องไส้ปั่นป่วนอยากจะอาเจียนออกมา ครูจะบอกนักเรียนว่าให้เก็บมันเข้าไปก่อนนะคะนักเรียน แล้วเราไปเรียนกันต่ออย่าเพิ่งอาเจียนออกมานะคะ คำต่อไปนะคะก็คือคำว่า อ้าว คำนี้นะคะเป็นคำอุทานที่พูดออกมาเมื่อเรารู้สึกไม่ตรงกับสิ่งที่มุ่งหมายไว้ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าวันเปิดเทอมวันแรกใช่ไหมคะ ครูไปโรงเรียนแล้วครูก็บอกว่า อ้าว แล้วการบ้านของครูล่ะคะนักเรียน หวังว่าคำนี้นะคะจะเป็นคำที่ครูจะไม่ต้องพูดตอนเปิดเทอมเนาะ คำต่อไปนะคะคำว่า อุ๊ย คำนี้นะคะเราจะพูดเมื่อเราแสดงอาการตกใจ สมมติว่าครูกำลังนั่งพิมพ์งานอยู่นะคะ อยู่ๆมีตุ๊กแกตัวใหญ่มาก ตกลงมาบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของครู ครูก็จะบอกว่า อุ๊ย ตุ๊กแก อันนี้ครูตกใจแล้วนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะคำว่า แหม คำนี้นะคะเราจะพูดออกมาเพื่อแสดงความไม่พอใจหรือว่าประชดประชัน เช่น เพื่อนครูนะคะเขาไปซื้อขนมแล้วเขาก็มานั่งกินคนเดียว ครูก็เลยบอกว่า แหม ไม่แบ่งกันบ้างเลยเนาะ แสดงว่าอันนี้ครูไม่พอใจเขาใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะคือคำว่า เอ๊ะ คำนี้นะคะเราจะพูดออกมาเมื่อเรารู้สึกสงสัย เช่น ครูลืมแล้วนักเรียนว่าครูวางโทรศัพท์มือถือไว้ไหน ครูก็จะบอกว่า เอ๊ะ โทรศัพท์ของครูอยู่ไหนเนี่ย แบบนี้นะคะก็คือคำอุทานที่พูดออกมาเมื่อรู้สึกสงสัย คราวนี้นักเรียนได้สังเกตเห็นไหมคะว่าทุกๆตัวอย่างทุกๆคำอุทานเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายอยู่เครื่องหมายหนึ่งที่อยู่ด้านหลัง แล้วหนูรู้ชื่อเครื่องหมายนี้หรือเปล่าว่ามันชื่ออะไร เครื่องหมายอะไรเอ่ย มีคนตอบว่าเครื่องหมายตกใจถูกหรือเปล่า ก็ถูกแต่ว่าเขามีชื่อแบบเป็นทางการอยู่เขาชื่อเครื่องหมายอะไรเอ่ย เครื่องหมายอัศเจรีแสดงว่าคำอุทานนะคะมักจะปรากฏพร้อมกับเครื่องหมายอัศเจรีหรือที่นักเรียนนิยมเรียกว่าเครื่องหมายตกใจนั่นเอง คราวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกมทดสอบความรู้กันเกมของครูง่ายมากเลยนะคะนักเรียนเดี๋ยวครูนะคะจะลองพูดคำอุทานออกมาแล้วให้หนูลองเดาว่าในระหว่างในการพูดของครูเนี่ยครูรู้สึกอะไรอยู่ครูอยู่ในอารมณ์ไหน พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปทดสอบกันเลยค่ะ คำแรกนะคะนักเรียนคำว่า เอ คำนี้แสดงว่าครูอยู่ในอารมณ์ไหนคะ เอ คำนี้นะคะ แสดงว่าครูแสดงความลังเลใจหรือไม่แน่ใจ เอ๊ะเสื้อสองตัวนี้จะเลือกตัวไหนดีนะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปคำว่า เย้ แบบนี้อารมณ์ไหนคะนักเรียน เย้ อารมณ์ดีใจ เหมือนกับชัยโยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะคำว่า ว้าย คำนี้อารมณ์ไหนคะนักเรียน ว้าย คำนี้แสดงอารมณ์ตกใจ เช่น ว้าย คนตกน้ำ อันนี้นะคะ เป็นคำอุทานบอกอาการทั้งสิ้นค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูชนิดที่2กันเลยค่ะ ชนิดที่2นะคะก็คือคำอุทานเสริมบทคำอุทานเสริมบทคืออะไร คำอุทานเสริมบทเนี่ยมันคือการเติมข้อความลงไป เพื่อให้มีเสียงคล้องจองแล้วก็กลมกล่อมขึ้น แต่ว่าไม่ได้ช่วยในเรื่องของความหมายเลย ยังไงล่ะนักเรียนมาดูตัวอย่างแรกนะคะ หนังสือหนังหา เช่นครูบอกนักเรียนว่า หัดอ่านหนังสือหนังหาบ้างนะ ครูพูดแค่หัดอ่านหนังสือบ้างนะ ได้ไหมคะ ได้ ความหมายเหมือนกันเลยใช่ไหม แต่ว่าครูเติมหนังหาเข้ามา เพื่อให้มันฟังดูคล้องจองกันขึ้น แต่เนื้อหายังเหมือนเดิม แบบนี้นะคะ ตรงคำว่าหนังหาเนี่ยแหละ มันเรียกว่าคำอุทานเสริมบท นักเรียนดูคำนี้ค่ะ พยาบงพยาบาล ใจความสำคัญของมันคืออะไรคะ มันคือคำหลังใช่ไหม ก็คือคำว่าพยาบาล แล้วพยาบงมันคืออะไรล่ะคะนักเรียน มีไหมอาชีพพยาบง ไม่มีถูกต้องไหมคะ แต่เราเติมเข้ามาเพื่อให้เสียงมันคล้องจองกันเฉยๆ แบบนี้เรียกว่าอุทานเสริมบทค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูลูกเต้าเหล่าใคร เช่นครูบอกว่าอุ้ยเด็กคนนี้น่ารักจังเลย เป็นลูกเต้าเหล่าใครกันนะ ใจความสำคัญของมันคือ ครูต้องการถามว่าเป็นลูกใครใช่ไหมคะ แต่มันเติมคำว่าเต้ากับคำว่าเหล่าเข้ามาเพื่อให้มันฟังดูคล้องจองกันเฉยๆ ต่อไป หนูกินข้าวกินปลาหรือยังคะ ใจความสำคัญคือครูต้องการถามว่าหนูกินข้าวหรือยัง แต่ว่าเราเติมกินปลาเข้ามา คำต่อไปนะคะ อาบน้ำอาบท่า ใจความสำคัญของมันคือ แค่อาบน้ำถูกต้องไหมแต่เราเติมอาบท่าเข้ามาด้วย ต่อไปค่ะ วัดวาอาราม เธอจะไปวัดวาอารามกับฉันไหม ใจความสำคัญของมันคือ ถามเฉยๆว่าเธอจะไปวัดกับฉันไหม แต่เราเติมอันข้างหลังเข้ามาเพื่อให้มันฟังดูคล้องจองแล้วก็ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ต่อไปหนังสือหนังหา ทำงงทำงาน แบบนี้นะคะ เราเรียกว่าคำอุทานเสริมบท จบแล้วนะคะวันนี้สำหรับเรื่องคำอุทาน เป็นไงคะนักเรียนยากหรือเปล่า ไม่ยากเนาะคำอุทานคือคำที่ใช้แสดงอารมณ์ ความรู้สึกต่างๆ หรือใช้เสริมบทพูดต่างๆ ซึ่งมีทั้งหมด 2 ชนิด ชนิดแรกนะคะก็คือคำอุทานบอกอาการ เช่น ว้าย โอ้ย ชโย เย่ ซึ่งคำเหล่านี้นะคะจะมีเครื่องหมายอัศเจรีย์อยู่ด้านหลัง ชนิดที่2นะคะก็คือคำอุทานเสริมบท เช่น หนังสือหนังหา การบงการบ้าน ลูกเต้าเหล่าใคร เราเติมเข้ามาเพื่อให้เสียงมันฟังดูคล้องจองและก็กลมกล่อมมากยิ่งขึ้น แต่ไม่ได้มีผลกับการเพิ่มความหมายใดๆทั้งสิ้น ครูเชื่อว่าเด็กๆของครูทุกคนนะคะ จะเข้าใจเรื่องคำอุทานดีแล้ว ดังนั้นนะคะ ก็ได้เวลาที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันแล้ว พร้อมหรือยังคะนักเรียน ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยค่ะ
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะนักเรียนหลังจากที่เรานะคะได้ทบทวนความรู้กันไปในเรื่องของคำอุทาน นั้นเรามาสรุปความรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ คำอุทานนะคะก็คือคำนะคะที่เราเปล่งเสียงออกมา ซึ่งคำอุทานนั้นนะคะก็หมายถึงคำที่ใช้แสดงอารมณ์ หรือความรู้สึกของผู้พูดนั่นเองค่ะ ซึ่งในระดับชั้นที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะคำอุทานนะคะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 ชนิด นั่นก็คือคำอุทานที่แสดงความรู้สึกหรือบอกอาการ และอีกอย่างหนึ่งก็คือคำอุทานเสริมบทนั่นเอง เพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะ และก็ความเข้าใจของนักเรียนนะคะ นั้นเราไปทำกิจกรรมท้าทายพร้อมๆกันเลยค่ะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนนะคะเติมคำอุทานนะคะ ที่มีความสัมพันธ์กับข้อความลงไปในสมุดนะคะ ให้ถูกต้องจำนวน 10 ข้อ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เราไปทำแบบฝึกพร้อมๆกันเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะทำแบบฝึกเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องกันด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมเขียนชื่อกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็เป็นคลิปวิดีโอนะคะ สุดท้ายของภาคเรียนนี้แล้วนะคะ ที่เราจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนและก็เตรียมตัวนะคะสำหรับการสอบปลายภาคกันด้วยนะคะ คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนนะคะ ที่ยังคงค้างงานของคุณครูอยู่นะคะ ให้นักเรียนนะคะ รีบเคลียร์งานนะคะ ส่งคุณครูก่อนวันที่ 18 กันยายนนี้ด้วยนะคะ เพราะหลังจากวันที่ 18 กันยายนนะคะ เราก็จะมีการสอบเก็บคะแนนนะคะ ตามรายหน่วย และก็มีการสอบปลายภาคนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การส่งงานของนักเรียนทุกชิ้น และก็การเข้าเรียนของนักเรียนทุกชั่วโมง คุณครูจะนำมาใช้ในการพิจารณาในการให้นักเรียนสอบปลายภาคนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย